สวัสดีค่ะทุกคนมาช่องเมง MYDIEW วันนี้จะได้ชากระหนุ่ม JO1 จ้า ซึ่งเพลงที่ปล่อยวันนี้เป็นซิงเกิลประกอบดราม่าของญี่ปุ่น ชื่อเพลงว่า Dreamer ซึ่งได้ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงเพราะๆของหนุ่ม JO1 กันเดี๋ยวเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ มาเลย โอ้แค่เปิดมาก็รู้ว่าเพลงเพราะแน่นอน อุ้ย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบว่าในสตูดิโอไม่คิดว่าจะมี story อะไรขนาดนี้โอ้ยซอยา มาถึงก็คือยิ้มแล้วฉัน โอ้ย พี่สุกายคือแบบ ดูแบบเป็นหนุ่มหล่อมากเคโกะมาเลยจ้า อ๋อเซียง หล่อมากค่ะแล้วภาพเป็นแบบว่าดูแบบว่าคมโอ้ยตายละมาเมะ คมชัดเฮดดีมาก ทาคุมิคือแบบว่าน่ารักมากตอนฉากใน MV ที่แบบทำผมตกมา โอ้ยไม่แรง โอ้พี่โชว์ดีมากอ่ะ คือนี่คือเป็นโอ้โหทำเป็นเนื้อเรื่องเลยอ่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นแค่แบบ story แบบว่าเขาเรียกว่าสตูดิโอเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะเป็นแบบมีเนื้อเรื่องมีความรู้สึกว่า ภาพความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบนะคมชัดมาก โอ้ยตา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 ยทาคุมิคือดีมากแต่ชอบฉากทาคุมิเนี่ยที่แบบทำผมปิดๆโอ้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  มิยุกิ เอาดีนะแอบชอบซีนที่เป็นแบบเนื้อเรื่องมากๆรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเป็นธรรมชาติแล้วทรงผมคือแบบดูดิเอ็นดู โอ้ น้องโชยาคือน่ารักมากอ่ะ พี่อองโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยมันน่ารักมาก ปล่อยพลัง โอ้ ที่เล่นหนุ่มนักเรียนมาก หน้าฉันจะติดจอยแล้วเธอรู้สึกแบบโอ้ ซึกิน่ารักอ่ะ เอาจริงๆป้าตอนนี้ไม่ได้โฟกัสเพลงแล้วนะโฟกัสคือหน้าตาแต่ละคนคือแบบชอบอ่ะ ดีมา โอ้ยน้ำตาจะไหลอะรู้สึกแบบมันแบบว่าเขาเรียกว่านะมันมี feeling ร่วมมันมีความรู้สึกร่วมตอนที่แบบแต่ละคนร้องอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแค่กอดดีมาก โอ้ยเธอ มาเมก็ดี สกายก็ดีเหมือนกันนะเอาดีๆจริงๆซีนขาวดำแอบอยากให้แบบเขาเรียกว่าไงนะมีความแบบซ้อน layer ความเป็นสีเข้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเหมือนประมาณแบบว่าเหมือนแบบทุกคนมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ซีนเมื่อกี้ซุนกิคือดีมาก อ๋อ โอ้ยเจ้าหนูเจ้าหนูมาก คือเซ็นเหมือนเด็กนักเรียนแบบเอ็นดู ชอยาดูแบบหน้าตื่นตลอดเวลาเลย MV เนี้ยอุ้ยจุนกิคือแบบทรงนี้คือแบบโอ้โห ใจฉันเลยอะใจฉันสั่นเลยอะเอาดีๆ ชอบ feel ทุกคนที่แบบไม่ได้เซ็ตผมอะรู้สึกว่าอะไรบ้างมันมีความเป็นธรรมชาติหล่อแบบหนุ่มญี่ปุ่นแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยอะ โอ้ยชยงคือน่ารักดีงาม โอ้ย บอกได้คำเดียวว่าเพลงคือแบบ มันทัดใจฉันมากนี่ขนาดแบบว่าโฟกัสหน้าตาแต่ละคนด้วยแล้วโฟกัสเพลงไปด้วยถึงจะแบบว่าแอบมีบางช่วงที่แบบเบลอๆกับเพลงแล้วมัวแต่ดูแต่หน้าตาแต่ละคนแต่ก็รู้สึกว่ามันกินใจนี่ขนาดรู้ความหมายเพลงนะแต่รู้สึกว่าแบบมันมีความรู้สึกแบบว่าทัดไปกับเพลงแล้วหนุ่มแต่ละคนคือแสดงการร้องต่างๆท่าทางต่างๆมันดูแบบให้เราอินน่ะโอ้ แล้วเพลงนี้คือดีงามอีกแล้วว่าแบบมาแบบ ให้หายคิดถึงจริงๆเลยเธอเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากหนุ่ม JO1 ว่าทุกอย่างคือดีงามอีกแล้วเธอปล่อยมากี่รอบปล่อยเพลงมากี่ครั้งก็ดีงามทุกครั้งไม่ฟังไม่ได้แนะนำเลยเธอกับเพลง Dreamer ของหนุ่ม JO1 เข้า YouTube แล้ว search เลยและเธอจะได้ฟังกับสิ่งที่ไพเราะเพราะพริ้งและดีงามและเห็นหน้าตาแต่ละคนใน MV เพลงนี้มีความเป็นเนื้อเรื่องก็จริงแต่ในเรื่องนั้นน่ะมันแฝงไปด้วยกิมมิคมันแฝงไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากค้นหาอยากจะรู้จักหนุ่มแต่ละคนอยากจะรู้จักเรื่องราวแต่ละคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวนั้นเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากตีความหรือจะเมาท์มอยอะไรไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราก็จะไปอ่านทุกคนแน่นอนแต่สำหรับเพลงนี้ หูทองคำยังเนี่ยเธอนี่งามมากฝากเพลงใหม่ของหนุ่มๆ JO1 กับเพลง Dreamer ด้วยไม่ผิดหวังแน่นอนเธอสำหรับขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเราคลิปหน้าจะชั่นเพลงอะไรหรือจะรีพายเพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด Subscribe เธอสำหรับขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย
僕らは輝いてた。